สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปการเดินทางของเราเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2568 บนทาง Motorway สาย M7 และก็ไปข้ามบนต่างระดับทับช้างมุ่งหน้าบน Motorway สาย M9 ไปทางต่างระดับบางปะอินที่เชื่อมต่อระหว่างถนนพหลโยธินกับถนนเอเชีย ทล.32 นะครับ และมุ่งหน้าวิ่งไปบนถนนอุดมสรยุทธ์ ทล.308 มุ่งหน้าไปทางบางปะอินนะครับ เชิญติดตามชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าช่องวิ่งขึ้นต่างระดับทับช้าง มุ่งหน้าไปสู่บนถนน Motorway สาย M9 นะครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ บนวงแหวนต่างๆ ก็จะมีการทาพื้นเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ เพื่อป้องกันรถขึ้นมาลื่นไถลเวลาฝนตกนะครับ หรือวิ่งมาด้วยความเร็วสูงก็สามารถที่จะช่วยชะลอรถให้ไม่แหกโค้งได้นะครับ ดูสวยงามนะครับ บนผิวถนนนะครับ บนทางยกระดับต่างๆนะครับ ดูสิฮะ มีการบอกจำกัดความเร็วอยู่บนพื้นถนนด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันออกนะครับ บน Motorway สาย M9 มุ่งหน้าทิศทางบางปะอินนะครับ ภาพที่เห็นภาพบนซ้ายคือทางไปข้างหน้า ส่วนภาพบนขวาคือทางด้านหลังนะครับ เป็นภาพจากกล้องรถยนต์ที่เราสามารถมองเห็นโดยรอบได้นะครับ ตรงนี้คือภาพด้านข้างซ้ายมือเห็นถนนด้านข้างๆรถยนต์นะครับ จอ TFT ในรถสามารถมองเห็นภาพด้านหน้า ภาพด้านข้างและภาพด้านหลัง ด้านข้างของตัวรถนะครับ ในรถยนต์สู่ตลาดใหม่ๆ ก็มีการติดกล้องรอบคันในการดูได้รอบทิศทางในภายในรถได้นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำของรถรุ่นใหม่ๆนะครับ สู่ตลาดประเทศไทย หรือแม้ตลาดโลกทั่วๆไปนะครับ ไอสามารถช่วยในการขับขี่ในการดูสิ่งกีดขวางต่างๆได้นะครับ เดินทางกันต่อนะครับ ชมบริเวณโดยรอบบนทางด่วน Motorway สาย M9 นี้นะครับ มุ่งหน้าไปทางบางปะอินนะครับ สะพานคร่อม Motorway ข้างบนก็คือสะพานของถนนศรีนครินทร์กรุงเทพกรีฑาร่มเกล้านะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าในช่องทางจ่ายค่าผ่านทางของ M-Flow นะครับ ช่องจ่ายเงินค่าทาง Motorway M9 ผ่านทาง M-Flow นะครับ ทางผ่านของด่านทับช้าง 2 นะครับ พอรถวิ่งมาถึงหน้าด่าน ไม่มีไม้กั้น ไม่ต้องรอคิวในการจ่ายเงินสดนะครับ ใช้ Motorway สายนี้นะครับ ใช้ M-Flow นี่สะดวกรวดเร็วมากเลยนะครับ รถไม่สะสม ผ่านไปสบายๆเลยนะครับ ระบบนี้ ถึงบริเวณนี้ก็คือด้านหน้าเป็นทางที่ Motorway ยกข้ามถนนรามคำแหงนะครับ จะสังเกตเห็นรางยกระดับรถไฟฟ้า MRT สายสีส้ม อยู่บนถนนรามคำแหงนะครับ ภาพจากกล้องรถยนต์มองเห็นรถด้านข้างด้านหลังนะครับ มองเห็นภาพด้านหน้าด้านหลังที่รถวิ่งผ่านมา ด้านข้างนี้ก็สามารถมองเห็นรถข้างๆ จากกล้องรถยนต์นะครับ รางยกระดับรถไฟฟ้า MRT สายสีส้มที่กล้องจับได้ด้านหน้านะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่กล้องรถยนต์ถ่ายนะครับ ทั้งตลอดอาสายในการนำคลิปมาให้ท่านผู้ติดตามได้ชมกันนะครับ เป็นคลิปที่เราหยิบมาจากการบันทึกของกล้องภายในรถยนต์เรานะครับ ที่เดินทางไปเที่ยวที่อยุธยาครั้งนี้นะครับ แต่ก็มีการตัดเอาบางช่วงบางตอนเอามาออกคลิปนะครับ ทางออกด้านซ้ายอีก 2 กิโลเมตร สามารถไปทางหลักสี่และสามารถยูเทิร์นกลับไปทางมีนบุรีได้นะครับ ถ้าชิดซ้ายไปทางลำลูกกาหรือไปทางรังสิตนะครับ ตรงไปก็จะไปทางนครนายก แล้วก็ไปทางบางปะอินนะครับ ถนนที่ยกข้ามทางด่วน Motorway M9 นี้ก็คือทางด่วนพิเศษฉลองรัชนะครับ ที่ต่างระดับของด่านจตุโชตินะครับ ชิดด้านซ้ายเข้าทางคู่ขนานเพื่อจะไปทางรังสิตนะครับ หรือไปทางลำลูกกาได้นะครับ โดยวิ่งตรงไปนะครับ ไปใช้ทางยูเทิร์นสะพานกลับรถข้าม Motorway สาย M9 ไปทางถนนลำลูกกาได้นะครับ อยู่ด้านหน้านู้นนะครับ ช่วงตอนนี้ก็คือสะพานข้ามถนนลำลูกกานะครับ ด้านหน้านั้นเป็นสะพานเกือกม้ากลับรถและข้ามไปทางถนนลำลูกกานะครับ เลนนี้ช่องนี้ช่องทางจ่ายเงินผ่าน M-Flow ที่ด่านธัญบุรี 2 นะครับ โดยจ่ายผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งทางออนไลน์นะครับ 30 บาทนะครับ ตรงด่านนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใช้ช่องทางเดินรถของ M-Flow นะครับ ก็เดินทางได้สะดวกรวดเร็วนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือที่เห็นอาคารนั้นก็คือที่พักรถชั่วคราวนะครับ ตรงด่านธัญบุรี 2 นี้นะครับ ชิดซ้ายทางออกหมายเลข 3 ไปทางรังสิตนครนายกนะครับ วิ่งตรงไปคลองหลวงบางปะอิน นครราชสีมานะครับ ภาพด้านซ้ายก็คือด้านหน้ารถนะครับ ส่วนภาพด้านขวาก็คือด้านหลังรถนะครับ ภาพด้านซ้ายของรถที่เห็นรถข้างๆกำลังวิ่งอยู่ ผมยังวิ่งอยู่บนถนน Motorway สาย M9 มุ่งหน้าทิศทางไปบางปะอินนะครับ ในการเดินทางในเช้านี้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ เย็นสบายแดดไม่จ้านะครับ ตอนนี้เวลา 9 โมง 42 นาทีนะครับ ใช้ความเร็วอยู่ที่ 112 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บน Motorway สาย M9 มุ่งหน้าไปทางบางปะอินนะครับ ช่องทางเดินรถด้านขวาจำกัดความเร็วอยู่ที่ speed limit อยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่องซ้ายถัดไปก็ใช้ความเร็วอยู่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ บน Motorway สายนี้นะครับ ขอโทษทีนะครับ ขอใช้สปีดความเร็วเพื่อแซงรถนะครับ ใช้ความเร็วเร็วมากไปหน่อยนะครับ ป้ายด้านหน้ายังคลุมผ้าอยู่นะครับ ถ้าเปิด Motorway สาย M6 ก็สามารถที่จะเปิดป้ายตรงนี้ให้เห็นช่องทางในการไปสู่ทาง Motorway สาย M6 บางปะอินโคราชได้นะครับ ช่องขวาสุดทางเข้าไปต่างระดับไปเชื่อมต่อกับ Motorway สาย M6 รอเปิด Motorway M6 ช่วงปลายปี 2568 นี้นะครับ วิ่งเลนขวา 2 ช่องนะครับ ไปทางวังน้อยสระบุรีหรือไปทางโคราชนะครับ ส่วนผมก็จะชิดซ้ายนะครับ 2 ช่องเพื่อจะต่อไปบนถนนพหลโยธินมุ่งหน้าไปทางกรุงเทพแล้วก็จะขึ้นยกระดับข้ามพหลโยธินไปต่อที่ถนนสายเอเชียหมายเลข 32 แล้วก็จะชิดซ้ายไปวิ่งไปทางถนนอุดมสรยุทธ์นะครับ หมายเลข 308 มุ่งหน้าไปทางบางปะอินนะครับ เข้าสองช่องซ้ายมุ่งหน้าเดินทางไปทางบางปะอินนะครับ วิ่งขึ้นสะพานจุดเชื่อมต่อระหว่าง Motorway M9 กับถนนพหลโยธินทล.1 นะครับ ตอนนี้ได้เข้ามาวิ่งอยู่บนคู่ขนานถนนพหลโยธินมุ่งหน้าไปทางกรุงเทพแล้วนะครับ แต่เรายังคีปเลนขวาอยู่นะครับ เพื่อเข้าไปวิ่งข้างในถนนเมนหลักนะครับ ด้านขวามือนี้นะครับ ออกด้านขวานะครับ มุ่งหน้าไปทางอยุธยานครสวรรค์นะครับ มองบนจอ TFT ของรถยนต์เห็นบริเวณด้านข้างๆอย่างชัดเจน ภาพบนจอ TFT ภาพที่เห็นด้านซ้ายก็คือด้านหน้า ส่วนด้านขวาคือด้านหลังนะครับ วิ่งชิดขวาเข้าสู่ทางหลักบนถนนพหลโยธินมุ่งหน้าทิศทางกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ผมได้เข้ามาวิ่งบนถนนเมนหลักนะครับ บนถนนพหลโยธินมุ่งหน้าทิศทางไปทางกรุงเทพนะครับ แต่ผมจะขึ้นยกระดับเพื่อข้ามถนนพหลโยธินไปทางถนนสายเอเชียนะครับ ป้ายด้านหน้าข้างบนก็จะมีบอกช่องทิศทางเดินรถอย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นทางยกระดับข้ามถนนพหลโยธินนะครับ ตรงนี้ก็คือต่างระดับบางปะอินเช่นกันบนถนนพหลโยธิน ทล.1 เชื่อมต่อกับถนนสายเอเชีย ทล.32 นะครับ ช่วงนี้ผมกำลังวิ่งข้ามถนนพหลโยธิน ลงไปสู่ทางถนนสายเอเชีย ทล.32 อยุธยา นครสวรรค์นะครับ ด้านขวามือข้างล่างก็จะเห็นถนนสายเอเชียขาออกมุ่งหน้าไปทางอยุธยาและนครสวรรค์นะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้คือตีนสะพานจุดเชื่อมต่อยกระดับข้ามพหลโยธิน มาเชื่อมต่อกับถนนสายเอเชียนะครับ ตอนนี้ผมกำลังวิ่งอยู่บนถนนสายเอเชีย ทล.32 แล้วนะครับ ผมต้องออกด้านซ้ายไปทางบางปะอินวิ่งอยู่บนถนนอุดมสรยุทธ์นะครับ นี่คือถนนอุดมสรยุทธ์ ทล.308 เส้นทางบางปะอินเริ่มต้นจากถนนสายเอเชียมุ่งหน้าไปทางบางปะอินนะครับ ด้านหน้าข้างบนทางด่วนพิเศษ M6 สร้างเสร็จแล้วดูดีสวยงามถนนอย่างอลังการมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง WutChaiRealLife นะครับ ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าคลิปใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ